บริเวณนี้นะครับจะทำให้พวกเราได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานพร้อมแขกผู้มีเกียรติ
8เป็นต้นไปพร้อมกันทั่วประเทศ และมาตรการดังกล่าวจะทำขึ้น เพื่อความปลอดภัยของกำหนดจุด ทำโครงการถนนสีขาว ถนนบริเวณแจ้งสนิท
ดำเนินโครงการถนนสีขาว ปลอดภัยเข้มข้นทั่วประเทศ
มงคลบุรีศรีสารวัตรจราจรสภ.เมืองยโสธร ครับ
ประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อป้องกันชาติ ร่วมกับฝ่ายเสริมสร้างภาพลักษณ์
100%เป็นการป้องกันอันตรายในขณะขับขี่และ
บุรีศรี สารวัตรจราจรสภ.เมืองผู้กำกับการแห่งภูธรเมืองยโสธรโดยสารรถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกนิรภัย 100%
ดำเนินโครงการถนนสีขาว ปลอดภัย
ฝ่ายให้โอวาทและกล่าวเปิดงานตามโครงการราชการ รวมร่วมมอบกับประชาชน นักเรียนนักศึกษาตำรวจเอกประสิทธิ์เพชรรัตน์ผู้กำกับการภูธรเมืองจังหวัดยโสธร บัดนี้ การดำเนินการตามโครงการครั้งนี้ 1. พิธีมอบหมวกนิรภัยจำนวน100 ใบ รถจักรยานยนต์และมาตรการดังกล่าวจะทำ
ห่างนิดนึงครับเพื่อความสวยงามมีคนหนึ่งครับจากที่สภ.เมืองยโสธรนะครับหน้า ได้ครับบันทึกภาพ นะครับ ผม เป็นหมวกเต็มใบนะครับเป็นหมวกที่ ได้มาตรฐานราคาสูงนะครับ แต่บริษัทกลางนะครับที่หาดูได้ยากนะครับ นักเรียนนักศึกษา สวมหมวกเพื่อจะบันทึกภาพเลยครับสวมหมวกครับผม ชุดต่อไปตำรวจนะครับวินัยนะครับซึ่งทางบิ๊กซีนะครับทางนี้ยืนเป็นแถวในการปล่อยแถวนะครับเป็นการปล่อยแถวเพื่อรณรงค์การสวมหมวกนิรภัย 100% บนถนนแจ้งสนิท ในระยะทาง 1.1 กิโลเมตรนะครับต่อไปเราจะเห็นทุกคนใส่หมวกกันน็อกในบริเวณนี้นะครับ สุดยอดจริงๆครับนี่คือกิจกรรมที่ดีมีประโยชน์ต่อ ประเทศชาติ ของเรา ครับ ตามด้วยอมเรนจาก